สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เจทีจะมาอ่าน random นะคะ อยู่ที่หน้าไพ่จะเล่า random อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีหรือสนใจอัญมณีที่เจทีสวมใส่โชว์ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือใน choice นะคะที่ผ่านมานะคะ สามารถก๊อปรูปนะคะ เข้ามาสอบถามเจทีก่อนได้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณด้านล่างคอมเมนต์ที่น่ารักเยอะแยะมากมาย ขอบคุณคนที่ทำ timestamp เวลาเพื่อคนอื่นทุกคลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดขอบคุณเพื่อนๆของเรานะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่สู่บ้านที่อบอุ่นของเจทีนั่นเองนะคะ เราไปดูกันว่าเจทีใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Random คลิปนี้เป็นของใคร โอเคนะคะ เรามาดูซิครบหรือยัง หรือว่า พอแง่แม่งอนกันอยู่ ขอดูไพ่ประจำตัวเขาหน่อยค่ะณช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นถัด จากคลิปที่แล้วหรืออาจจะไม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีส่วนตรงหรือไม่ตรงนะคะ ได้ด้วยเช่นกันขอดูหน่อยนะคะว่า ไพ่ประจำตัวเขาหน่อยค่ะ อืมไพ่ King of Pentacles คนนี้น่าจะเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ เพราะว่าเขามีเหยี่ยวด้วย แสดงว่า ดูมีความมั่นคงมั่นคงอยู่ทีเดียวนะคะ ดูเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะคะ เพราะว่าดูจากการเท้าสเอวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ หูไวตาไวด้วย ดูนิ่งๆก็จริงนะคะ แต่เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ เงียบๆนะคะ เงียบๆแต่รู้ทุกเรื่อง เพราะว่าเหยี่ยวอยู่ในมือเหยี่ยวก็แปลว่าข่าวสารนะคะ โอเคนะคะ ขอดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อยสิ คุณคบกันหรือยังเนี่ย ไพ่ King of Wands ไฟลุกโชติช่วงนะคะ เอ่อ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะร้อน เร็ว ลุกเป็นไฟ แล้วก็มีการอยากติดต่อสื่อสารด้วย มีการอยากมาหาด้วย เพราะว่า King of Pentacles เอ่อ King of Wands นะคะ King of Wands เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ดู เหมือนเขามี passion กับคุณอะนะคะ เพราะว่า เอ่อเจทีถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เป็นไพ่ของการถือเทียน เทียนที่อยากติดต่อสื่อสารอะนะคะ พยายามควบคุมตัวเองให้อยู่ในร่องในรอยนะคะ แล้วก็จุดเทียนด้วย แสดงว่าเดี๋ยวเจทีขออนุญาตหน่อยสิว่า ดูหน่อยสิเหมือนเขาอยากพูดคุยกับคุณอยากติดต่อสื่อสารอะแต่มาดเขาเยอะอะ ไพ่สามเหรียญอืม เหมือน อยากทำอะไรที่ตัวเองอยากจะ ติดต่อคุณอะนะคะ แต่ว่ามันติดที่สองคนนี้ยืนมองอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress ลงนะคะ อืม สิ่งที่เขาคิดกับคุณเขามีคุณอยู่ในใจแหละนะคะ คุณไปทำให้เขาแบบไฟลุกอะนะคะ คุณไปปลุกไฟในตัวเขา ปลุกไฟในตัวนี่อาจจะเป็นในลักษณะของการที่เขาอาจจะไม่เคยรู้สึก ดึงดูดหรือรู้สึกมีพลังกำลังวังชา หรือถูกใจใครมาก่อนนะคะ เพราะเขาถูกใจคุณอะคุณเป็น The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่ ดูเรียบร้อย ดู สมถะ ดูเป็นคนที่แบบว่า ไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่อะไรอะนะคะ คือสวยในแบบของคุณอะสวยแบบเรียบง่าย สวยแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการหย่อนตะกร้าลงหาเป็นการเหมือนกับ อยากจะพูดจะคุยอะแต่ว่า มันมีอุปสรรคคนอื่นนะคะ ขอดูซิ เขามองว่า คุณเป็น The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่ได้ใจเขาไปอะ เจทีขอดูหน่อยซิ ไพ่ Hermit เขาส่องคุณอยู่นะคะ ดูเขาเงียบๆนิ่งๆก็จริง แต่เจทีเห็นเขาเหมือนเขาส่องคุณอยู่นะคะ เขารู้ทุกเรื่องที่เป็นของคุณอะนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็คือคนที่เขา เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า วางเป้าหมายไว้แล้วอะว่าต้องเป็นคุณอะนะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่า เขาอยาก ที่จะบุกเข้าหาคุณอะนะคะ เขาพยายามที่จะห้ามใจตัวเองอยู่นะคะ ความนิ่งของเขาถึงจะนิ่งก็จริงแต่ในใจเขามันลุก คุณทำให้ไฟในใจเขาลุกโชนอะคุณอาจจะเป็นคนที่ไป ทำให้เขามี เขาเรียกอะไรนะ จุดประกายความฝันบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วเจทีรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ มันติดตรงที่ อาจจะเป็นสังคมหรือเปล่านะคะ ที่เขาแบบพยายามหักห้ามใจพยายามระวังในความสัมพันธ์นะทั้งที่ในใจเขาลุกโชติช่วงแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแล้วก็ อยู่กับตัวเองเงียบก็จริงนะคะ แต่พยายามส่องบางคนบางเคสเนี่ยราศีกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ดูสังเกต ดู เหมือนพินิจพิเคราะห์คุณอยู่นะคะ ว่าคุณคิดยังไงกับเขา บางคนเนี่ยคุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ เพราะว่าเจทีเห็นการดูการส่องการระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างอะนะคะ อาจจะ save คุณก็ได้นะคะเจทีขอดูหน่อยสิว่า เขาคิดยังไงกับคุณ ไพ่ Judgment ไพ่เจ็ดเหรียญ ที่ขอปิดหน่อยนะคะ ไพ่มันเป็นไพ่ของการระมัดระวังนะคะ บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ อ๋อเจทีเห็นแล้วนะคะ อืม เป็นไพ่สี่ดาบ เขา save คุณจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่า อันนี้เจทีจะบอกเลยนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย เหมือนเขาเนี่ย เอ่อ เอ่อ ไพ่ใบนี้เหมือนเขาอยู่กับคนคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง ความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกันแล้วก็คือความสัมพันธ์นี้หยุดแล้วนะคะ แต่จะมีองค์ประกอบอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของบ้านการเงินก็ได้นะคะ เพราะสองคนนี้ ไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง มีทรัพย์สินบางอย่างเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ อันนี้จะที่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ หรือบางเคสเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ติดติดยึดติดอยู่ก็ได้ไพ่สีดาบนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เขาพยายามที่จะห้ามใจตัวเองไว้อยู่นะคะ ลึกๆเขาอยากจะ take action นะคะ เข้าหาคุณหรือพูดหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ว่าคุณคือคนที่เขา เล็งไว้แล้วอะนะคะ แต่ในที่นี้มันขึ้นว่าเขาพยายาม protect คุณพยายาม protect ความรู้สึกคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของสี่ดาบ เป็นไพ่ของการที่ ตัวคุณเองอาจจะ มีประเด็นหรือว่า ลำบาก ลำบากใจได้ และอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะ ไม่โอเคกับการกระทำของเขาบางอย่างนะคะ บางเคสเนี่ย แอบชอบนะคะ บางคนคุยกันอยู่ บางคนแทบไม่ได้คุยกันเลย แต่มองมองเล็งๆกันอยู่เนี่ยนะคะ บางเคสนะคะ คุยกันอยู่คบกันอยู่ ไม่มีสถานะนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็รู้ว่า เอ่อเขาอาจจะยังมีพันธะอยู่ หรือคุณอาจจะมีพันธะอยู่ก็ได้นะคะ มันความสัมพันธ์มันเหมือน ตอนนี้มันหยุดนิ่งไปก่อนนะคะ หยุดนิ่งไปเลยอะนะคะ ทั้งที่ในใจเขาอยากติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาคิดว่า <coughs> มันอาจจะเป็นในลักษณะของการที่เขาอ่ะ อาจจะ คุณอาจจะไม่เชื่อเขา คุณอาจจะคิดว่าเขามาหลอก คุณอาจจะคิดว่า เขาปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะคิดว่า อันนี้คือเขานะคะ เขาคิดเขาอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าเขาอ่ะ นะคะ ต้องการแบบให้คุณมาอยู่ในแบบ ระบบแบบรักซ้อนหรือว่าอะไรแบบนี้ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกอะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเขาก็เลยนิ่งไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้มันเกิด judgment เกิดขึ้นก็คือมีปัญหาแล้วก็ตัวคุณเองอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ปลอดภัยในที่นี้ ไม่ปลอดภัยในที่นี้ก็อาจจะเป็นที่คอรหาของคนอื่น เพราะจะได้เห็นคนอื่นจดจดจ้องจ้องเขาอยู่ทั้งทั้งที่เขาอยากที่จะได้ความสัมพันธ์นี้ อยากจะสร้างนะคะ พยายามอยากจะสร้างเห็นไหมสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ โดยที่ อาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้ หรืออาจจะบอกก็ได้นะคะ เนี่ย แต่ว่า มันไปได้ไม่ไม่ไกลอะบางเคสเนี่ยหยุดคุยกันไปแล้วนะคะ บางเคสเนี่ย มีระยะทางไกลด้วย อืม บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีครอบครัวก็ได้ แต่เขาอาจจะมี คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ เนี่ยเห็นไหมที่แบบ พยายามแบบ ควบคุมเขาอยู่ control เขาอยู่ได้นะคะ คือเขามีอุปสรรคพูดง่าย ๆนะคะ เขาถึงนิ่งๆแบบนี้แล้วเจทีรู้สึกว่า ระหว่างคุณหรือเขาเนี่ย เห็นไหมคนนี้รวยมาก คนนี้มีฐานะการเงินที่ดีมาก แต่ The Empress เนี่ย เป็นผู้หญิงที่ คือไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ แต่มีความเติมเต็มในตัวเองนะคะ รักครอบครัวดูแลครอบครัวดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกว่า เหมือนเป็นผู้หญิงในอุดมคติของเขาอะนะคะ อืมเขาก็เลยอยากจะได้คุณ เออ อยาก <laughs> อยากจะแบบ อ่าปักหมุดไว้ที่คุณแล้วอะนะคะ ว่าคุณคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วย แต่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือนิ่งไว้ก่อนนะคะ เพราะถ้า บางคนเนี่ยเข้ามาแล้ว เพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันอาจจะมีปัญหาและมีประเด็นบางคนมีประเด็นไปแล้วนะคะ บางคนก็ถึงขนาดว่าคุณอาจจะหยุดไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องนี้ โอเคนะคะ ขอดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อย ไพ่สองดาบเห็นไหม คนสองคนถือดาบเข้าหากัน เห็นไหมคะ มีปัญหาก็คือ มัน มันอาจจะต้องประจันหน้ากันเผชิญหน้ากันหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาไม่ต้องการให้ปะทะกัน ไพ่สิบเหรียญ เขา ถึงตอนนี้ตัวคุณหรือตัวเขาไม่ได้คุยกัน หรือว่าตอนนี้พวกคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันก็แล้วแต่ แต่ตัวเขาเองยังมีความรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่นะคะไพ่สิบเหรียญ ยังมี แผนที่อยู่นะคะ ดูอยู่นะคะ ทั้งที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากไปต่อแล้วพี่เจทีเหนื่อยเราก็ไม่อยากไปต่อแล้ว เพราะว่า อยากหยุดแล้วนะคะ บางคนเนี่ยคบกันมานานแล้วนะคะ ถึงขนาดว่า เป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันเลยแหละ แต่ว่าสถานะไม่มีให้ แล้วก็มีอุปสรรคในเรื่องของความชัดเจน ชัดเจนให้ไม่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังหรือในความลับ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายหรืออยาก move on ออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามีในเรื่องของสถานะนะคะ แล้วก็ อายุแล้วก็ มีเรื่องของบุตรด้วยนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้อง ดูแบบ มันฝืนๆน่ะนะคะ เหมือนอยากจะไปอ่ะ อยากจะทำอ่ะ แต่มีคนจับตาดูตลอดตัวเขาเนี่ย เขายังเขียนแผนที่กับคุณไว้อยู่นะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แผนที่นะคะ แต่ว่าดูนิ่งๆก็จริงแต่ยังมี ความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ ถึงใจอยากจะทักหา อยากจะพูดหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำไม่ได้นะคะ ต้องหยุดไว้ก่อน ในใจร้อนรนมากนะคะ แล้วก็มากรณีที่ไม่ได้คุยกันแล้วเงียบๆไปเนี่ยนะคะ เขาก็อยากติดต่อมาหาคุณนะ เขาอยากสื่อสารกับคุณนะ แต่ว่าทุกครั้งนะคะ มักจะมีคนห้ามหรือมักจะมีคนพูดเป่าหูเขาตลอดนะคะ อาจจะมีในลักษณะของการ control ความสัมพันธ์ หรือการเบรกเขาไม่ให้มาเขามาติดต่อคุณก็ได้ เพราะว่า อาจจะมีเรื่องความแตกต่าง แล้วก็อาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วนะคะ หรืออาจจะมีคำพูดเด็ดขาดจากของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณอยากหยุด แล้วก็มีปัญหากันสำหรับเคสนี้นะคะ เขามีความรู้สึก สำหรับคนรักเก่านะคะ ว่าเขาผิด เขามีความรู้สึกว่าเขา เหมือน พูดให้ความหวังคุณอะ เหมือนเขาแบบ ทำเหมือนกับ คุณเป็นคนสำคัญของเขาอะนะคะ แต่พอถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งแล้วเขาทำสิ่งนั้นให้คุณไม่ได้นะคะ แต่ในที่นี้ในใจของเขาก็มีแต่คุณแหละ แต่บางครั้งนะคะ เขาก็เป็นคนที่อีโก้เยอะ ไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะทำให้มีปัญหากับคุณเนี่ย แล้วตัวคุณเองนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณอยาก อยากอยู่กับตัวเองแล้วอะนะคะ อยากหยุดความสัมพันธ์นี้แล้วไม่อยากไปต่อแล้ว เพราะรู้สึกว่าเหนื่อย อ่า แล้วก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้เต็มที่แล้วนะคะ แต่มันไม่พัฒนาไปไหน มันไม่มีชื่อเรียกนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวเขาก็นิ่ง ตัวคุณก็นิ่ง ต่างคนต่างนิ่งนะคะสำหรับกรณีคนรักเก่าไม่ได้คุยมานานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ judgment ความหึงหวง เอ่อ ความหึงหวงหรือว่าการไปดึงคนอื่นเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่ามีคนอื่นอยู่แล้วก็ได้อันนี้เหมือนกันนะคะสำหรับคนรักเก่านะคะ ตอนนี้ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกผิดนะคะ ถึงใจเขาอยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณ ในใจเขาร้อนลุกเป็นไฟยังไงนะคะ เพราะคุณเนี่ยแหละนะคะทำให้เขาอะ ไม่มีสมาธินะคะ ตั้งแต่มีปัญหาหรือประเด็นกับคุณขึ้นมาเนี่ย เจทีรู้สึกว่าภายนอกเขาดูเรียบเฉยดูนิ่ง ดูเหมือนไม่รู้สึก ดูเหมือนว่า ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่นกในมือเนี่ยก็คือการสอดส่อง Hermit นะคะ จริงๆแล้วในใจขึ้นเหมือนถูกพิพากษานะคะ judgment เหมือนเป็นแบบวิบากกรรม เหมือนอะไรสักอย่างนะคะ ที่เขานะคะเจทีจะปิดให้นะคะ ที่เขากำลังตกลงไปในหลุมของแม่น้ำอะนะคะ เขาพยายามที่จะไม่คิด เขาพยายามที่จะ ผลักความรู้สึกของเขาออก แต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณนะคะ มันก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ เหมือนเหมือนเวรกรรมอะนะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาเคยทำกับคุณไว้เจ็บนะคะ คุณเคยเจ็บเพราะเขาไหมนะคะ และถามว่าเขาอยากจะง้อคุณไหม ดูไฟนี้สินะคะ เขาเนี่ยตัวหึงคุณเลยนะ เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อนะคะ ดื้อเงียบ ปากอะไม่มีนะคะ ชอบเงียบ มีปัญหาอะไรเขาก็ชอบเงียบนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ซึ่งคุณจะไม่ได้คำตอบจากเขา ตอนเนี้ยคุณนิ่ง เขาก็นิ่ง แต่ในใจเขาเนี่ยลุกร้อนเป็นไฟ เพราะอะไร เพราะเขาอยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าไพ่สองดาบขึ้นคู่เดมเพรส เขามีความรู้สึกหึง แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยตัวคุณเองอ่ะเหมือนไม่อยากได้อะไรแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะไพ่ Empress คุณพร้อมจะ move on แล้วอะนะคะ ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ อยู่กับลูกคุณ อยู่กับครอบครัวของคุณนะคะ ซึ่งนั่นแหละมันทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนคิดเยอะไต่ตองเยอะ เหมือนเขาจะรู้สึกว่านี่จะจบกันจริงๆใช่ไหม ครั้งนี้คุณจะเอาจริงกับเขาใช่ไหม อะไรแบบเนี้ยสิบเหรียญเนี่ยก็คืออนาคตที่วางแผนกันไว้หรือพูดกันไว้นะคะ เขานึกถึงคำพูดของเขาที่เคยพูดกับคุณไว้นะ ว่าเขาจะมั่นคงหรืออะไรสักอย่างนะคะ แต่ตอนเนี้ยไพ่สี่ดาบคุณไม่แล้วนะคะ มันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่ไม่โอเคมาจากฝั่งของคุณอะอืม ขอดูหน่อยนะคะว่า แล้วเขา เขาอะลึกๆเขาอะแคร์คุณนะ เขาอะแคร์คุณนะ แต่เขาก็แคร์คนอื่นด้วยเห็นไหม เขาพยายามดึงมาทีไรก็จะมีคนคอยพูดคอยเตือน แน่ใจหรออะไรแบบเนี้ย แน่ใจหรอแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคนนี้จะถาม เนี่ยสามเหรียญนี่คือการยกขึ้นมาสร้าง พยายามสร้าง แต่บางทีก็เหมือนหลับตานะคะ ไม่กล้า ไม่กล้าพูดออกไปนะคะ ขอดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อยนะคะ เขาคิดจริงจังกับคุณไหม ขอโดยภาพรวมเลยนะคะ ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่ Seven of Cups ขึ้นคู่ Two of Cups เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาแทบไม่ได้คิดอะไรจริงจังกับคุณเลยนะคะ รู้จักแรกๆหรืออะไร เขาก็จะเป็นคนในลักษณะเด็กถือดาบ Seven of Cups ก็คือเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เขาอาจจะเป็นคนที่คุยไปเรื่อยๆ คุยหลายคน คุยคนโน้นคนนี้บ้าง อะไรแบบนี้นะคะ มีตัวเลือกหรือว่าอะไรนะคะ แต่พอมาเจอคุณไพ่หกถ้วยนะคะ แปดเหรียญ อื้อหือ แล้วขึ้นไพ่ Devil แต่พอเขามาเจอคุณจริงๆไพ่หกถ้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเขาถูก support ความรู้สึกอะเขาถูกดูแลความรู้สึกนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาเหนื่อย เวลาที่เขารู้สึกไม่มีใครนะคะ เวลาที่เขารู้สึกท้อใจเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เวลาที่เขาทำงานเหนื่อยๆหรืออะไรมานะคะ แล้วเขาได้เจอคุณอะหกถ้วยเขารู้สึกว่าเขา ได้เจอกับคนที่เข้าใจเขาที่สุดอะนะคะ คุณทำให้เขาหายเหนื่อยได้อะนะคะ แต่คุณก็ ทำให้เขาตัดคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะ Devil ลงเนี่ยนะคะ เขาคุณเขาคิดจริงจังกับคุณไหมเมื่อก่อนเขาไม่คิดนะคะเขาแค่อยากจีบคุณเขาแค่อยากเล่นกับคุณเขาแค่อยาก เอาชนะใจคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามองว่าคุณอะ <coughs> ดูมีตัวเลือกอื่น <coughs> ดูหน้า เอาชนะใจอะแต่พอณตอนนี้นะคะ มันกลับกลายเป็นความรัก มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาแบบ Devil อะ กลายเป็นเขาเอาออกจากหัวไม่ได้อะนะคะ มัน ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบ ความทรมานใจอะนะคะ เออนะคะ แปดเหรียญเนี่ยเหมือนพยายามที่แบบไม่คิดถึงคุณนะ พยายามไม่คิดถึงนะคะ พยายามที่แบบหันหน้าไปทำงานนะคะ แต่กลับรู้สึก อยู่ในหัวตลอดเวลาบางครั้งทำงานไม่ได้ด้วย ไพ่ King of Swords ไพ่สิบดาบ อืม ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยเจที่จะบอกนะ คนคนนี้ เจทีนี่ปรับกล้องยังไงเนี่ย อืม คนคนนี้เมื่อก่อนไม่คิดจริงจังกับคุณเลย <coughs> แต่พอได้เจอคุณจริงๆนะคะ เขาตัดหมดเลยนะคะ เขาตัดนิสัยของเขาหมดเลย เขาไม่เอาเลยนะคะ เนี่ย เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองหมดเลย เขากะว่าเขาจะเริ่มต้นอะไรกับกับคุณนะคะ จะเริ่มต้นกับคุณ <coughs> ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ขึ้นไพ่หกดาบเนี่ย พอเขาได้รู้จักคุณจริงๆ พอเขาได้รู้จักนิสัยใจคอจริงๆ คุณจริงๆนะคะ เขาอยากหยุดหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเจ้าชู้หรือไม่ว่าจะเป็นนิสัยอีโก้ของเขานะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญปรุงแต่งพยายามปรุงพยายามทำนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันออกมาดีนะคะ <coughs> เห็นไหม เขาพยายามคิดสี่ถ้วย นั่งคิดนั่งดูนะคะ เหมือนกับ คนเนี้ย เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนเขาดูนะคะ แต่ว่าเขาไม่พูดเขาคิดเยอะนะคะ และไพ่หกดาบเป็นไพ่ของการ ลงเรือลำเดียวกันนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถึงแม้เรือจะล่มก็ล่มด้วยกัน เขาอยากจริงจังกับคุณนะ พอเขามาเจอคุณหรือได้รู้จักคุณจริงๆนะคะ เขารู้สึกว่า เดวิล เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ ถึงแม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุยคุยอยู่ หรือห่างกันออกไปแล้ว หรือตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกที่เขาอยากจบทุกอย่างนะคะ อยาก ทิ้งนิสัยเดิมๆนะคะ นิสัยที่แบบ เจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้ เพราะเขามองว่าตัวคุณเองเป็นคนฉลาดนะคะ คุณเป็นคนที่ เข้าใจผู้อื่น คุณเป็นคนที่ ทำให้เขารู้สึกว่า มีคนที่เข้าใจเขา นะคะ เพราะคนคนนี้ King of Pentacles เขาจะเป็นคนที่ปากแข็งปากหนัก คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ support ดูแล คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเข้าอกเข้าใจคนหกถ้วยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ตอนนี้เหมือน เขาไม่รู้อะว่าเขาจะพูดกับคุณยังไงดีนะคะ ด้วยฐานะเห็นไหม หน้าที่การงานของเขา มันทำให้เขาเปิดเผยความรู้สึกไม่ได้นะคะไพ่สี่ถ้วย เขาต้องเก็บต้องแอบต้องคิดคนเดียว คิดเดี๋ยวนั่งคิดเดี๋ยวนอนคิดวนอยู่เงี้ยนะคะ คำว่า Devil อยู่ในหัวเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณเขาจะไปไหนคุณก็จะไปกับเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันหรือตอนนี้คุณไม่ได้คุยกัน เขาก็ทำงานไม่ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเมื่อก่อนนะคะ มันมาหลอนเขาเนี่ยนะคะ มันมาทำให้เขาแบบ คิดทบทวนนะคะ กับสิ่งที่ผลจะตามมาและสิ่งที่จะ เกิดขึ้นต่อไป แต่พอเขาอะ กลัวคุณจากเขาไปจริงๆ แล้วกลัวคุณ มีคนใหม่เข้ามานะคะ เนี่ย และสืบเรื่องของคุณด้วยนะคะ ขอดูความรู้สึกเขาลึกๆต่อคุณหน่อยสิ ตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไม่ได้คบกันนะคะ เขาก็อยากจะเลิกนิสัยนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้า สี่ถ้วยอยากเข้ามาจีบคุณหกดาบนะคะ บางคนอยู่ห่างไกลกันก็อยากมาหา บางคนเนี่ยนะคะ เดวิลหกดาบมีลึกซึ้งแล้ว บางคนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห่างกันออกมานะคะ ทำให้ ตอนที่พวกคุณลึกซึ้งกันเนี่ยแหละ มันทำให้เขารู้สึกผูกพัน มันทำให้เขารู้สึกเหมือนติด ติดคุณอะนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้นะ อันนี้ ขอดูหน่อยสิคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณลึกๆ คุณจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาตัดคุณไม่ได้นะคะ Queen of Swords คุณเป็นผู้หญิงใจเด็ดนะคะ Two of Cups โอ้โห รักแต่สวมหน้ากากอะนะคะ ความรู้สึกคือคุณเป็นคนที่ Queen of Swords อะดุ พร้อมตัด ทั้งที่ ตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าต่างคนต่างรักกันนะ แต่ใส่หน้ากากนะคะ เขาก็รักคุณ เขารู้สึกรักคุณ เขาคิดถึง อนาคตเด็กตัวน้อยๆนะคะเนี่ยเห็นไหม ความรู้สึกเขาอยากเจอคุณอะนะคะ เหมือนกับเราสวมหน้ากากใส่กันไหม คุณรักเขาจริงๆไหม และเขารักคุณ เขาก็รักคุณนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณตอนนี้คุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณอาจจะ เนี่ย คุณอาจจะเกลียดเขาไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ย คุณอาจจะ ไม่เอาเขาแล้ว อาจจะโยนเขาถ่วงน้ำก็ได้นะคะ หมายความว่าความรู้สึกคุณอาจจะไม่ได้แคร์เขาเหมือนเมื่อก่อน นะคะ Queen of Pentacles แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ นะคะ Empress ลงเนี่ยเจทีบอกว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขานะ แต่ว่าตอนนี้เขาดูคุณเปลี่ยนไปนะคะไพ่ The Emperor ลงนะคะ เขาเนี่ยเห็นไหม เขาอยากส่งข้อความหาคุณนะ เขาอ่านข้อความของคุณอยู่นะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่อีโก้เยอะนะคะ ตอนกลางคืนเขาไม่ค่อยนอนนะคนนี้เขาจะใช้ ความคิดเยอะกับความสัมพันธ์ และตอนนี้เขามองว่าตัวคุณนะสวยนะ สวยมากด้วยนะคะ แล้วก็หล่อด้วยนะคะ คือสลับเอานะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคุณก็เป็นคนที่ smart เท่นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูคุณก็เป็นผู้หญิงที่ ที่เขารู้สึกดุนะคะ ดูนิ่งนะคะ แล้วอาจจะ ทิ้งเขาไปเลยก็ได้นะคะ แล้วเนี่ยไพ่ Emperor ขึ้นก็คือราศีเมษ นิ่งนะคะ กลัวฟอร์มตก ถึงแม้จะวุ่นวายใจสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่Devil แปดเหรียญหกถ้วยนะคะ อยากจะง้อเท่าไหร่แต่ว่า ต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ เขามีความผิดอะไรที่เขาไปทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น จะที่ขอดูหน่อยซิ ว่า สักสามใบซิ ว่าเขามองคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายยังไงเนี่ย โอ้ คุณ อ่านหน่อย อ่านหน่อย โอ้คุณ คุณเซ็กซี่มากในสายตาเขานะเจทีบอกแล้วว่าถ้าคุณมีอะไรที่ลึกซึ้งกันแล้ว มันดึงดูดจุดนั้นแหละนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคน Emperor เงียบๆ นิ่งๆไหม คุณมีอารมณ์คล้ายๆเขา คน เผ่าเดียวกัน คุณมีเขามีความรู้สึกว่า คุณเหมือนเนื้อคู่เขาก็ได้ คุณเหมือนคนที่เข้ากับเขาได้หลายๆอย่างนะคะ การแต่งกาย สีผิวการกินเหมือนเข้ากันได้ดีอะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสิบแปดบวกนะ อืม นั่นมาสองใบด้วย Self love คุณตอนเนี้ยเขามองว่าคุณสวยมาก ดูแลตัวเองดีมาก เปย์ตัวเองมาก แล้วเนี่ยเป็นไพ่ของวิวนะคะ หลง เขาหลงคุณน่ะนะคะ เขาหลงในสรีระความสวยงามของคุณน่ะ การมองโลกของคุณ แล้วก็ การที่คุณน่ะนะคะ เป็นคนที่ ตอนเนี้ยกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองอะนะคะ ไม่ได้แคร์เขาเท่าไหร่แล้ว มาดูไพ่เจ้าหญิง คนรักของคุณอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ มาผ่านเจทีนะคะ <coughs> เวลาคุณดื้อ คุณก็ดื้อจริงๆนะคะ คุณพยศ เวลาคุณโมโหคุณเนี่ย คุณก็ไม่ฟังเขา เห็นไหม เวลาคุณดื้อ คุณก็ดื้อจริงๆ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ฟังเขา อ่า แล้วก็ เขาฝันถึงคุณนะ เขาฝันว่าได้อยู่ใกล้ๆคุณนะ เขาแบบไม่อยากเพ้อฝันอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็เป็นไพ่ของ เนี่ยคุณ เขา เขาบอกว่าคุณไม่รับฟังเขา คุณไม่ ไม่อยากฟังเขา คุณไม่อยากดีกับเขาอ่ะ คุณไม่อยากให้เขาง้ออ่ะ ตอนเนี้ย ตัวเขาเองเหมือนคนติดคุก เหมือนคนรับเวรกรรมนะคะ เหมือนเจอกับสถานการณ์ที่ เวรกรรมอะนะคะ เจทีไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรติดคุก อาจจะแบบออกจากสภาพที่ ตอนที่รู้จักคุณไม่ได้นะคะ แต่งงานกันนะ ถ้าเรากลับได้เจอกันอีก หรือว่าเรากลับมาดีกันอะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ หรือบางเคสแอบชอบยังไม่ได้คบกัน ในใจเขาลึกอะ ก็เจทีบอกอยู่แล้วว่าเขาปักหมุดไว้ที่คุณแล้วอะนะคะ แต่งงานกันเถอะ นะคะ อ่ะ เขาง้อกันออกสื่อแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ อ่า ราศีเมษเจทีบอกไปแล้วเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็ ความเซ็กซี่แรงดึงดูดของคุณนะคะ ทำให้เขา หักห้ามใจตัวเอง แทบไม่ไหวแล้วตอนนี้จะคลั่งแล้วนะคะ เดวิลแปดเหรียญ ก็อยู่ที่คุณ โอเคนะคะ เจทีไปก่อน อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารัก เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ เจทีสี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ